สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Animation เรื่องผนึกเทพบัลลังก์ราชันอี
ผนึกเทพบัลลังก์ราชัน
พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จ้า
อืม
มา มา มาทุกคน มาลุ้นกันต่อกับเรื่องราว แม้ว่าจะ happy บ้าง แต่ว่าก็ยัง
เตรียมเลย
แต่ก็ยังไม่วางใจ
เพราะว่าเฟิงซิ่วเขาทำไหมตามหาร่างเทพเขาแล้ว
ใช่
แดนสวงแห่งฝันทุกคนจะเป็นยังไง
นะครับผมก็เป็นลุ้นกันต่อ
อืม
แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์
อืม
กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ฝาก Membership ด้วยนะ ได้ดูคลิปก่อนใครกันพิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า
Playlist Exclusive for Member จ้า
และยังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณ บี ที บี ด้วยครับผม
ขอบคุณค่ะ
ไปงับ
บาย
โอ้ยกระตุย
อืม
怎么会这样？
โดนทำลายไปนะ
梦幻天堂的入口果然已经被强行打开。
อืม
魔神皇他们已经进去了吗？
鹤尘，答应我，这次面对魔神皇，不要再一个人硬撑了。
别担心，彩儿，我不会再让你难过了。
อื้อหือ
加快速度！魔神之陨的前辈们已经去追击了，我们得赶紧进入与他们会合，一起阻止魔神皇夺取神格。
อืม อุ้ยมันกำลังจะปิดปะอ๋อพุ่งออกมา
精灵龙前辈，
โอ้โห ดูยิ่งใหญ่
吓死我了！精灵龙前辈，你怎么出来了？
เขาไม่เหมือนเดิมแล้ว
ใช่
小泪现在在哪里？你们是遇到魔神皇了吗？
นั่นเขามีแบบเป็นเป็นอสูรไปแล้วน่ะ
怒气梦幻天堂者，日月之玉，横必为。
เพราะเมื่อกี้มีสัญลักษณ์สีม่วงๆขึ้น
大家快散开！
เขามองเห็นเป็นคนอื่น
他身上有魔神皇留下的印记，
อืม
看来是魔神皇封锁了他的自我意识。
必须得赶紧拖住精灵龙前辈，否则让他一直发狂下去，恐怕会爆体而亡。分散战位，避开要害攻击。
下手注意轻重，不要伤到他。
อืม เน้นแบบป้องกัน
จริง ว้าย
โอ้
แตก
พลังเขาเยอะนะ
精灵龙前辈，是我呀！你醒醒！
โอ้ยจะแตกแล้ว
彩儿，
我没事，你也小心。
อ๋อ
โอ้ยเพราะเราทำอะไรมากไม่ได้
จริง
无剑尽收。
<laughs> สู้แบบเกรงๆโหทำอะไรง่ายมาก
不行，精灵龙前辈的等级原本就比我们都高，还有留守与他战斗的话，根本不可能制服他。
อืม
โอ้
เขาเห็นภาพ
阿生，我也是有办法能唤醒精灵龙前辈，但需要一点时间。
好，本账保护好婴儿。嗯，其余人与我一起拖住他，给婴儿争取时间。
แม่ปลุกแบบปลุกจิตสำนึกรู้อย่างเงี้ย
别急，光之重力，
ต้องต้านเอาไว้ก่อน
圣以灵炉，封魔之锁。
โอ้โหต้องใช้หลายสิ่งมาก
以我之力驾驭魂球。
เดี๋ยวครับ สู้ครับ น่ารักอ่ะ
อืม
จำได้ไหม
众生为伴，换回本心。
จริงจิตเดิมหวนคืนเถอะ เห็นหรือยัง
ไปตามไปตาม
มันดูไอม่วงๆแบบไอปีศาจอะ
ใช่ เนี่ยเขาโดนกักเอาไว้
婴儿成功了。
精灵龙前辈，快醒过来吧！
ว้าย
อืม
แรงมาก
โห
งั้นไม่ใช่ง่ายแล้วนะอันเนี้ย
พลังของเฟิงซิ่วเขา
จริง
不好，
มัน
精灵龙前辈又开始发狂了，
อืม
不能让他挣脱疯魔之锁！
มันไม่ใช่ง่ายแล้วนะ
ใช่โหอีเหอเก่งมาก
只要你快点醒来，告诉我们小雷在哪里，我们才能马上去救他。
เดี๋ยวได้ยินชื่อเสี่ยวเล่ยแล้วเหมือนจะคืนสติ
อืม
大龙，
โอ้ยแต่แบบตราเทพอสูรมันมันยิ่งใหญ่มาก
前辈，醒过来！
小雷，
โอ้ยสู้ๆกัน
救救小雷！
ต่อต่อต้าน
你还好吗？小雷在哪里？
快，快去梦幻神殿！
这是魔族降临圣魔大陆的第六千一百九十七年，也是十年停战的第四年。
อ้าว
梦幻天堂突遭魔神皇入侵，他意图夺取神格，凌驾世界之上的影像，撼动高悬于人类头顶之上的警铃。
มาแล้ว
人类六大关隘城墙钟声接连响起，士兵们在城墙上严阵以待。六大殿主驻守六大关隘。三支人类最强猎魔团先发参战。傲视险天前往魔族腹地，
ต้องร่วมมือกันสุด
探查其余魔神的异动。光之晨曦赶赴梦幻天堂，协助魔神之影阻截魔神皇。而率先抵达的魔神之影，却在此时遭遇前所未有的最大危机。
อืม แล้วฝั่งนี้เขาก็แบบว่ายิ่งใหญ่อยู่อ่ะ
瞬间展开如此广阔的净业场，竟然没有任何灵力波动。来的人至少是九阶武技。
จริง ต้องเจอเทพอสูร
万象光辉。
แสงหมื่นลับ
ทีมสมญานามที่กว่าจะเป็นสมญานามได้มันยากนะ
难怪我们觉得五星伙伴
อืม
污浊陈旧，原来是你们这群老不死的！
เสาไหนโอ้เสาสิบ
เสาสิบ
闪电魔神，
ผ่า
เทพอสูรแห่งสายฟ้าเสาสิบ
อุ้ย ฮะ
ว้าย
อ๋อแรงมาก
不是第十
เสาแปด
มาเป็นสิบเสาแรก มากี่คนนะ
不是很意外呀。你们跟第四柱交握手，是不是就以为我们会不输他？
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยทำไงดี
七无之计，子民如鸡。
ว้าย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ต้องระวังตัวนะ
โอ้โหมันแค่ดิดนิ้วเองอะ
อีเสาแปดมันดูแบบไร้กาจอะ โอ้ โหยมันไวมาก
ว้าย
这是第八柱吗？
就让你们死个明白。陛下曾经为了更好的圈养人类，将我们前十柱实力封禁数百年。
โอ้
如今陛下将登神旗，我们的封禁也已被解除，
อ๋อ
你们这群家畜就该正视真正的恐惧了。
โอ้ยสงสารทีมเขาอ่ะ
จริง โอ้ยโอ้ย
前十柱魔神过去竟然都在隐藏实力，他们的真实战力统统都在六十万灵力之上。歃血诛剑！人类目前还没有达到九阶六级的强者，即便是称号级猎魔团，与现在的前十柱魔神对抗，胜算也非常渺茫。
ต้องทำยังไงหนีไปก่อนเหรอได้ไหมอ่ะ
快走！
ไปเร็ว
将这个消息带回联盟。
ใช่ไปก่อน ถ้าถ้ายังไม่ไหวก็ต้องอย่าเพิ่งฝืน
จริง
เราค่อยหาทางแก้แค้นมันใหม่
果然是一群
น่ากลัว ไปเร็ว
我是地下神啊！还妄图在挑衅后全身而退。
ไปเร็วโอ้ยไปแล้ว กลัวกลัวกลัว โอ้ยมันส่งอะไรเข้าไปในนั้นแทน
严厉，该你动动手了。接下来，你最好能把他们全部碾碎。 <laughs> 我会把他们撕裂在无限的空间中，
โอ้ย ดูดเข้าไปใน
上千万倍愉悦的惨叫，一个都跑不了。
นู้น
团长，你要做什么？你的灵力已经……
不要回头，我来断后。
โอ้ย
当我破开杀阵时，确保直接开启传送。
เราจะไปคนเดียวได้ยังไง
我愿，我是，凡求牺牲，助我溃散。
อ๋อ
走，一定要将这个消息带回联盟，否则人类将会迎来灭顶之灾。
献祭全部的灵力，让自身瞬间暴涨数十。你们人类还是这么喜欢昙花一现的自我感动。空间回正，
怎么回事？
โอ้ย มันไม่ยอมให้ไปเลย เฮ้ยคืนกลับ ไม่นะ
现在不就正好凑齐一群老
ทำไมมันโหดจังเลยอ่ะ
配合他，一排号。
เราจะรับมือยังไง ว้าย
โอ้ย
什么人？称号级猎魔
ว้าว
เออ
光之晨曦。
มาทันได้ไงอ่ะ
มา ฮึบสู้ครับ
ฮิว ฮิวได้ไวมาก
จริงเก่งมาก
พลังของผนึกเทพฮิวเร็วสุด
前辈，你们先回圣城疗伤，接下来交给我们。
ๆอืม
你们小心，前世主释放了被封禁的强大力量，他们现在的实力远超从前。
เราไม่กลัวหรอกครับ
我闻到了
ข้าได้กลิ่น
小闪电的传承之眼
สายฟ้าน้อย
在你们身上。
อ๋อเขาได้นี่มา
ใช่ใช่
จะโกรธปะ
โกรธแน่
มีอีกหลายมงกุฎเลยอยู่ในตัวพวกเนี้ย
是你们
เฮ้ยไง
杀了我的孩子！
แค้นแล้ว ว้า
อ่า
โหนั่งไม่อยู่สุขเลย
จบไปแล้วทุกคน สุดยอด คือ
สนุกเกิน
เอาตรงมันสนุกอยู่แล้ว อีเรื่องเนี้ย มันไม่เคยทำให้เราได้พัก
ถูกไม่เคยแผ่ว
แต่การสู้กับเสาอ่ะ มันห่างหายไปนาน
นานนานจริงเพราะว่าเราไปผ่านหลายสิ่งมา
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอการมีการต่อสู้กับเสาสักเสาหนึ่งเนี่ย
เรา โห
มันเลยตื่นตาตื่นใจมากทุกคน
ตื่นเต้น แล้วยิ่งเป็นเสาที่ไม่เคยเห็นไม่เคยพบ่เจอแล้วเป็นเสาแบบเบอร์ต้นนะทุกคน
ใช ใช่ บอก จริงสิบเสาแรกนะแปดอันนี้แปด
โห แปดกับสิบ
ก็ ใช่
อืม
ก็เลยเป็นการตื่นตาตื่นใจมากๆคือเราก็ต้องยอมรับว่าอีเสามันเก่งมาก
ตื่นจ้าตื่นใจสุดๆมันเก่ง พลังตั้งแบบหกแสนบวกเนี่ยทุกคน
ๆจริง
แล้วเราก็เพิ่งจะแบบเติบโตเพิ่งจะเก่งกันนึกออกไหม
เพิ่งสืบทอดบัลลังก์กันไม่เท่าไหร่เอง
อืมแต่ว่าขนาดทีมสมญานามที่มีมาก่อนทีมเราอ่ะเขายังเกือบเออมันรับมือไม่ไหวคือนึกว่าจะตุยจริงๆนะตะเกีย
ยังรับมือลำบากเลย จริงเอาตรงคือเพราะอีเสามันโจมตีเหมือนมันจะฆ่ามันมันหักตัดตัดมืออาเจแบบว่านึกออกปะ
ไวมากทำทุกอย่างอย่างเร็วมากคือจะหนีก็ไม่ให้หนีจะทำอะไรก็ไม่ทำคือทำอะไรไม่ได้สักอย่างอ่ะ
จริง และเขาเดารอความตายอย่างเดียวอะ
จริง
แต่ว่า
ดีนะที่มา
มาจริงคือลุ้นอยู่ว่าจะมายังวะ
แบบกำลังคิดใครจะมาช่วยวะมาแล้ว
จะมายังวะ จริง
ดีที่ยังไม่ต้องเสียใครไปแล้วตอนนี้มันยิ่งทวีความโกรธแค้นเพราะว่าไปเจอมงกุฎตัวลูกอยู่ในตัวพวก่เราอีก
ใช่ ใช จริง เอาตรงมีอีกหลายอย่างอยู่ในตัวทีมฉัน
เฮ้ย จริงค่ะ
แกได้กดอีกเยอะได้อีพวกอสูร
นั่นนาที แล้วสิบเสาแรกก็คือจากที่เคยมีพลังที่แม่งก็เยอะอยู่แล้วแต่ตอนนี้คือมัน
อันนี้ทวีเข้าไปเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
ปลดผนึก ไปแล้วอะเพราะว่าเฟิงซิ่วจะขึ้นสู่การเป็นเทพโอ้โห
ใช่ แล้วตอนที่แล้วตอนต้นเนี่ยที่เฟิงซิ่วไปจัดการกับทูตมังกรน่ะ
อืม อืมอืม
โอ้โห คือพลังเขาล้นเหลือมาก
จริงคือแบบโหยังเกือบดึงสติกลับมาไม่ได้เลยนะ
ๆจริง
แล้วตอนนี้ก็ไม่รู้ไอ้เจ้าเสี่ยวเลยจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่
ทุกคนสนุกมาก
ทุก จริงตื่นเต้นแล้วเพราะว่าอย่างที่ว่าคิดถึงการต่อสู้กับเสา
อ๋อแล้วอะไรที่ทำให้ทีมนั้นกลับแบบทีมพระเอกเรากลับมาช่วยได้นึกออกไหมเพราะก็ตอนแรกก็ต้องไปช่วยฝั่งนู้นอยู่
นั่นน่ะสิ ไปช่วยใช่
ทุกคนน่าติดตามมาก
คือมันน่าติดตามมากจริง
เดี๋ยวต้องรีบไปถ่ายต่อละ อี พีต่อไป
ใช่ไปดูต่อ อี พี ต่อไปนะคะ
จ้า
เจอกันใหม่จ้ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย